สวัสดีวันนี้ผม Mr. Sakamoto-TH ครับผม วันนี้ ผมมาเล่นเกมมือถือใหม่ครับผม ชื่อเกม มือถือครับผม ชื่อเกมมือถือครับผม ชื่อเกมว่า Blue Lock Blaze Battle ครับผมคือเกมมือถือใหม่ครับผม การเล่นก็เล่นเหมือนเกมกัปตันซูเปอร์สาเลตครับผม อ่า เล่นเหมือนกันเลยครับผมแป๊บนึงขอดีเสียงเพลง การเล่นเหมือนเล่นเกมกัปตันซูซูเปอร์สาเลตเลยครับผม ตัวหมอจะทิป เรื่องตัวนี้ครับผม อืม มันคุยกันครับผม <coughs> ต่อสคริปต์อีกครับผม มันก็ เนื้อเรื่องก็เหมือนในการ์ตูนเลยครับผม อ่า สคริปต์ครับผม เออ ปีด ไอหัวขาวโดนหลอกครับผม นี่ครับผม <laughs> รูปแบบการเล่นก็ สาม ดี ครับผม ก็เหมือนกับตันซูซูเปอร์สาเลตครับผม การฝึกซ้อมก็เป็นรูปแบบ สาม ดี ครับผม อ่า อันนี้คือให้สุ่ม ตัวครับผม โลแรกครับผม สุ่มฟรีครับผมหนึ่งครั้ง มาดูว่าผมวิแบบ การสุ่มประทะปอง โอ้ ให้เตะปุ๊บ นี่มันกราฟิกสูงเรื่องเนี่ยทำไมตัวทอมันเรือภาพแตกวะ <coughs> สอนดาว นั่นไง ดูว่ามันก็ได้ตัวพระเอกอยู่แล้วปะ อืม ไอ้นี้คือเอาไว้แปลภาษาผม อ่ะ อีเฉ อันนี้คือน่าจะ ติดด้านทีมผมหรือด้านท่าทีมไม่รู้นั้น อ่ะใช่ด้วย <coughs> อ่ะ ปรับเปลี่ยนนะผม เอาพระเอกมาผม เอาทิศดิ ขอให้ทิศทาง ทิศทางผมแล้วก็เลือกตำแหน่งนะผมมีตอนหน้า ตอนหน้า ซี เอฟ ผมแล้วก็หน้าเป้าเลยครับผม อันนี้คือหน้าปานกลางครับผม <laughs> จะพูดอะไรอยู่ แล้วก็ โอ เอ็ม เอฟ อันนี้ก็คือเล่นได้เล่นเล่นทุกตำแหน่งครับผม อ่ะ อันนี้ไม่รู้ครับผม ไม่ยอมแปลวะ ที่ตัวนี้ครับผมปุ๊บ เปลี่ยนปุ๊บ โอเคแล้วก็กดกดลง ปึ๊บ นะ มีการนับไปเวลครับผม มีการนับดาวเว้ยเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ นี่ครับผมการเล่นแบบ <coughs> กัปตันซูเปอร์สตาร์เลยครับผม แป๊บนึงนะ เอออันนี้คือแบบ อันนี้เขาว่าไม่ให้เอาประทับครับผม เพิ่มเพิ่ม อันนี้เท้าสองนะผมเท้าสองดูสอนดิน ตัวดีครับผมแป๊บนึงครับผมผมขอตั้งตา แล้วก็มีท่าบาลานซ์ข้างบนนะผม มีท่าบาลานซ์อยู่ข้างบนนะผม ชนะเลยครับผม ชอบฝึกสอน โอ้โหชนะแล้ว เออ เออ ไล่ทิ้งส่วนมาหนึ่งร้อยผม ผมว่าน่าจะไล่ไปรับดาวแน่ นี่ครับผมตัวที่นี้ดูฟุตบอลนะผม level up แล้วก็ skill level up แล้วก็ อะไรวะเนี่ย ผมไม่เจ็ดจิตด้วยผม <coughs> ไอ้นี่ก็น่าจะเป็นอัพดาวผมชนะ มันขึ้นสีเขียวเมื่อกี้ ดิเจ ไอ้บักบักเมื่อกี้ <laughs> skill ครับผมอันนี้ ไม่ใช่นี่หว่ามันคือรับดาวครับผมอ่ะ รับดาว ได้สูงสุดคือห้าดาวผม เจ็บเป็นส่วนให้ครบหนึ่งร้อย แล้วก็มารับครับผมนี่ เป็นสามดาวผมต่อไปก็สองร้อยผมสองร้อย ทั้งหมดสามร้อยครับผม ทั้งหมดต้องเก็บดาวให้ครบสามร้อยผม เพื่อเพราะมันจะรับไปถึงห้าดาว ผู้ผิดผู้ชายเราขออภัยไว้ น่าสุ่มตัวแล้ว <coughs> โหลดครับผมโหลด อ่ะ อันนี้เนินแท้ครับผมเนินแท้ยี่สิบยี่สิบยี่สิบห้าสิบ แล้วก็ใบ ดี เอ พี แล้วก็ใบพันห้าคือ เอาไว้ฝึก แล้วก็เนินปะใช่เนินพันห้า ร้อยห้าสิบอืมอันนี้ก็เกือบพันแล้วครับผมพันเลยครับผม อันนี้โอ้ตั้งแต่วันที่หนึ่งครับผมถึงวันที่หก วันถึงวันที่หนึ่งเดือนหกครับผม เพชร นี่ครับผม เอส อาร์ ครับผม ตู้ครับผม ตู้ เอส อาร์ นี่ บูลอสจอดี้ครับผม แล้วเฟส เฟส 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 พูดไม่ชัดเลยเรา อันนี้คืออะไรครับผม อันไหนที่รับทั้งหมด เท้าทอนแปดเนี่ยผม อ๋อ โอเคครับผม จด จดตัวนี้ นี่ครับ ได้สามพันกว่าเพชรครับผม สุ่มสุ่ม โลนึงมันเท่าไหร่วะ ไล่เหลือง โอ้ดีโจ อ๋อ สุ่มสิบครั้ง พันห้า โอเค อันนี้มีสองตัว มีไอหัวม่วงชมพู แต่เมนูไม่ได้ครับผม อ๋อ อ๋อ นี่ครับผม สามดาว สูงสุดสามดาวเนาะ มีสี่ตัวที่เป็นสามดาว ที่เหลือก็สองดาวหมดเลยครับผม อ้าว นี่ครับผม นี่สามตัว สามดาว สามตัวเลย สามดาว อ๋อ มันเป็นแบบ เป็นสีชมพู ฟ้า แล้วก็เขียวข้างบน แล้วก็แรง ชมพู อันไหนวะเนี่ย ผมไม่เข้าใจว่ะ อันนี้สองดาวขึ้นไป อ๋อ รู้แล้ว สุ่มอันเนี้ยสามปุ๊บ มันจะการตีสามดาวครับผม โอเค การตีสามดาว สามดาวครับผม อันนี้ ตู้นี้ ใจมันต้นเติมปะ นั่นไหนกูว่า เป็นหนอนเติมอ่ะ ไหนวิอันไหนฟรี อ๋อ แบบเติมคือมีตัวหนังสือ แบบไม่เติมคือไม่มี โอเค แม่ง มันหนอดดาว ส่งไปแล้วผม ดีเจ ไปเลย ไอ้ส้ม อื้อหือ อื้อหือ รูปไม่ทองอ่ะ เปลี่ยนสี ไม่เปลี่ยน เฮ้ย แต่มีสองดาวว่ะ สองดาวสามตัวครับผม ใช่ปะ อืม อืม สามดาวน่าจะเป็นลุงอ่ะ ไอ้นี่เนสปีดเหรอ เฮ้ย ไอ้ขาว ไอ้หัวขาว ที่ตดรอบแรกไป <coughs> ได้ชิ้นส่วนนะ สุ่มไปอีกรอบนึง สุ่มไปเลย กลัวแล้ว เฮ้ยทำไมรอบนี้พระเอกตัวเดียว เกลือ เชื่อเกลือ พระเอกมาคนเดียวเกลือเอ้ยไม่เกลือสามดาวมา ไอ้เหี้ยพ่อพระเอกเลย แมง ไอ้เหี้ยเกลือว่ะ <laughs> เกลือ เกลือผมลบ ลบไปดีครับผม เกลือครับผมเกลือ ไปไกลครับผมไม่เอาครับผมกดนี้ครับผมแล้วก็ไปที่ การท่านท่าครับผม จัดดีดีครับผม แป๊บนึง ตัวเลือกผมเสื่อมจานจานโนน้ายครับผม ถอทั่วผมถอร่วงครับผม การเชื่อมโดบัญชีอันนี้ไม่ใช่ นี่อันนี้คือ อ๋ออันนี้แบบนี้ไม่ใช่ อันไหนกราฟิกอันนี้สูงก็ อ๋อมีเปิดโหลดสิบ เอฟ พี เอส ด้วย อ๋อสูงอันนี้สูงละอ่ะเปิดโหลดสิบ เอฟ พี เอส โอเคผมแล้วกด โอเค อ่ะอันนี้อันนี้เสื้อไม่ดีไม่เอาไม่เอา อันไหนที่ลบได้ดี โอเครู้แล้ว รู้แล้ว ไปมือผมโทรน้าผม เพราะว่าแปลภาษาเรื่องไป เท รู้แล้ว หล่อเจมส์แล้วผมต้องเท่าใหม่ครับผม อืม วิธีดีดีครับผม ทำตามได้เลย นี่ผมกดเมนูข้างบนครับผมแล้วนี่ผมเห็นไหม ลบไปดีครับผมที่เป็นรูปคนกับถังขยะอยู่ข้างบนครับผม ไม่ ไม่เชื่อก็แปลครับผมนี่ผมลบข้อมูลผู้ใช้ผมอ่า เทผม แล้วกดไปผมแล้วกด ฝั่งซ้ายมือผม นี่ผมลบข้อมูลผู้ใช้ครับผมอ่าแล้วกดไปครับผมแล้วกดที่ถูกครับผมแล้วกด สีนี้อีกทีแล้วกดโอเคผมแค่นี้ผมก็โหลดเข้าเกมต่อครับผม <laughs> ง่ายหน่อยเนาะ พิธีดีดีครับผมอ่ะที่ผม ลองลองไปโหลดมาเล่นดูครับผมอ่ะ ไปโหลดใน คิว คิวได้ครับผม คิว โอ คิว แอปครับผมอ่ะ ไปโหลดใน คิว แอป หรือแท็บแท็บได้ครับผมอ่ะเกม Blue Lock ครับผม Blaze Battle ครับผม ไปโหลดมาครับผมอ่ะงั้นผมขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันครับไว้เจอกันใหม่บาย